รวบสองหนุ่มชาวลาวข้ามโขงหาปลาฝั่งไทยปักเบ็ด เสร็จนรขหนองคายได้ยาบ้า หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดแทนปลาสารภาพได้รับค่าจ้าง ห้าพัน บาท ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ปากห้วยวังฮูบ้านหนองบัว ตำบลกวนวัน อำเภอเมืองหนองคาย นาวาโทเจษฎาปัญญา ผู้บังคับหมู่เรือที่สี่รักษาราชการแทนหัวหน้าสถานีเรือหนองคาย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจับกุมท้าวเพชร และ ท้าวคำ ชาวสปป.ลาว พร้อมยาบ้า หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ด และเรือหางยาว หนึ่งลำ ภายใต้การอำนวยการของนาวาเอกจิลักษณ์ผูกทอง ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย พันเอกสุพัฒน์ ชตินันท์ รองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สองกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี นายประทีปอุ่ยเจริญนายอำเภอเมืองหนองคาย พันตำรวจเอกยุทธนางามชาติ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย พันตำรวจเอกธานีอินทรพจน์ ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย การจับกุมครั้งนี้นาวาโทเจษฎาปัญญา ผู้บังคับหมู่เรือที่สี่ รักษาราชการแทนหัวหน้าสถานีเรือหนองคาย ได้รับแจ้งจากสายว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน จึงได้รายงานให้นาวาเอกจิรผูกทอง ทราบจากนั้นได้จัดกำลังออกหาข่าวโดยนำเรือสองลำออกลาดตระเวน เมื่อลาดตระเวนมาถึงบริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว ชุดลาดตระเวนได้ตรวจพบเรือต้องสงสัยหนึ่งลำที่จอดอยู่ตลิ่งฝั่งแม่น้ำโขง มีชายต้องสงสัยสองคน ชุดลาดตระเวนจึงได้ขอตรวจค้น พบยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ด บรรจุในห่อกระดาษไขจำนวนสองห่อ วางอยู่ในเรือ เจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมชายทั้งสองคน ทราบชื่อท้าวเพชร ศรีลิบุญทวงศ์ ราษฎรบ้านท่าม่วงและท้าวคำ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวบ้านท่านาแล้ง พร้อมของกลางยาบ้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวมายังสถานีเรือหนองคาย เพื่อทำการตรวจนับและทำการบันทึกการจับกุม จากการสอบถามผู้ต้องหาทั้งสองให้รับการสารภาพว่า มีนางเอกชาวลาวรู้จักกันให้นำยาบ้าไปวางไว้ริมฝั่ง น้ำโขงด้านฝั่งไทย โดยจะได้ค่าจ้าง ห้าพัน บาท แต่มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเวียงคุก อำเภอเมืองหนองคาย ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป